นะครับ ย้อนหลัง ตัวนี้เป็นเป็นสูตรที่เข้าหลักๆนะลุงเนาะ
สูตรสูตรลักเลย สูตรลักเลยนี่ ที่มันเข้ามานี่ มันจะเข้าเรียกวิ่งทุกงวดเขาบ่ล่างก็บนเลย
ครับ
แต่ว่ามันสิอยู่ หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยมันอยู่ได้เนาะ แต่ส่วนมากมันก็จะเข้ากับหลักสิบละหลักสิบกับหลักหน่วยละส่วนมาก
อืม
วันนี้ก็มีเนาะ วิ่งไว้ที่สองกับเจ็ดนะครับวิ่งที่สองกับเจ็ดเนาะ มาจับคู่เลยนะครับ จับคู่นะครับนี่สองกับเจ็ดอีกสูตรหนึ่ง นี่สองกับเจ็ด ตัวกัน ตัวกันเอาไว้
อันนี้คัดเลขวิ่งก่อนใช่ไหมลุงใจ
คัดเลขเฉพาะสูตรออกมาตัวเด่นเด่นคัดเลขมาตัวเด่น นั่นก็สีมีอยู่สอง เนาะ
ครับ
สองหนึ่งสองหก สองศูนย์สองห้าสองแปดสองเก้า แค่นี้แหละ จับคู่ สองหนึ่งก็งามหรอกเอาหนึ่งสองดีกว่า <coughs> แล้วก็สิมีสองหก สองศูนย์ศูนย์สองกับได้เลย ศูนย์สอง แล้วก็สิมีสองห้า สองแปด สองเก้า เดี๋ยวสิ เน้นตัวหนักๆตัวเน้นตัวตัวเน้นให้นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ โอ้ย เจ็ดห้าเด้อนี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า จับคู่แล้วจับคู่แล้วนะครับเฉพาะเลยตัวนี้เลขวิ่งเด้อนี่ วิ่งสองตัวสองกับเจ็ดเนาะ งวดนี้นะครับ <coughs>
อันนี้บนใช่ไหมครับลุง
บนล่างเลย
สองกับเจ็ดนี่ต้องขีดห่างไหมวิ่งบน
นะ
วิ่งบนหรือล่าง
สองกับเจ็ดนะ
อืม
วิ่งสองกับเจ็ด นี่แหละ
อันนี้คู่บนล่างบอก
คู่บนล่างเลย สำหรับตัวที่วงกลมแดงๆนี่คือ คือไอ้นั่นคือเน้นให้ เน้นให้วงกลมแดงๆ
ครับ
อีกคู่หนึ่ง เจ็ดแปดเด้อเจ็ดแปด เจ็ดแปดมันต้องมีสอง ผมเน้นไว้ที่หลักสองเนอะ หลักสอง นี่ในสามคู่ นี่ในสามหนึ่ง สอง สามสี่คู่ เน้นไปที่สี่คู่นี่ หลักหกมันต้องมาหนึ่ง โอ้ยหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด อีกตัวหนึ่งมัน นะนี่แหละ ตัวนี้
ดังๆมาแกเข้ามาตลอดนะครับเลขวิน นะครับสำหรับลุงใจนะหรือใครเข้ามาใหม่ก็ดีก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาทุกงวดนะครับเลขวิ่ง นะถ้าใคร ยังที่ว่าเพิ่งติดตามแอดก็ ลองไปดูก็ได้นะครับย้อนหลังนะครับงวดเมื่อกี้ก็เข้าสี่กับหนึ่งนะครับแกก็มีสูตรของแกเหมือนกันนะทำเป็นสูตรเลขคำนวณนะครับ
เก้ากับ เก้ากับสี่
อ่าอ่า ยังไงชอบตัวไหนอะไรยังไงครับสำหรับงวดนี้ลุงใจ
เอามาจับใส่กับสองกับเจ็ด
บอก
ถ้า เอฟซี
ก็คือลุงให้สองหลัก
อืมหลักสองกับหลักเจ็ด
อ๋อคือคือเน้นสองหลักคือหลักสองกับหลักเจ็ด
ครับ
นะครับ
สองหลัก
อ๋อจะเป็นลักษณะนี้
แต่ลุงมักไปสองเจ็ดสองแปดสองเก้า
อ่ะ อ๋อติดสอง
ครับศูนย์สอง
ครับตามสูตรเลยไหมลุง
ตามสูตร
อ่าอ่า ท่านผู้ชมลองคิดพิจารณาดูครับเราเป็นแค่แนวทางเนาะลุงใจเนาะ อ่า
เป็นแค่แนวทางนะครับ
อ่า
บางที่มันก็เข้ามาหลายงวดมันอาจจะผิดก็ได้
อ่า
มันอาจจะหลุดก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ก็
อืม
ทีมสองทีมเจ็ดไปบ่ได้นะครับงวดนี้
ทิมทิ้งสองกับเจ็ดไม่ได้สำหรับงวดนี้สูตรลุงใจครับ
นี่แหละ เฉพาะเลขวิ่งเพราะว่ามันก็เข้ามาทุกงวด
ครับ
เข้ามาหลายงวดแล้ว
อืม ใช่ครับ คือสูตรใหม่ๆนี้ก็โอเคครับ
ครับ
มา อ่ะก็ขอขอบคุณลุงใจมาก อันนี้บนใช่ไหมครับลุง
บนล่างเลย
สองกับเจ็ดนี่ต้องขีดห่างไหมวิ่งบน
ฮะ
วิ่งบนหรือล่าง
สองกับเจ็ดนะ
อืม
วิ่งสองกับเจ็ด นี่แหละ
อันนี้คู่บนล่างบอก
คู่บนล่างเลย สำหรับตัวที่วงกลมแดงๆนี่คือ คือไอ้นั่นคือเน้นให้ เน้นให้วงกลมแดงๆ
ครับ
อีกคู่หนึ่ง เจ็ดแปดเด้อเจ็ดแปด เจ็ดแปดมันต้องมีสอง ผมเน้นไว้ที่หลักสองเนอะ หลักสอง นี่ในสามคู่ นี่ในสามหนึ่ง สอง สามสี่คู่ เน้นไปที่สี่คู่นี่ หลักหกมันต้องมาหนึ่ง โอ้ยหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด อีกตัวหนึ่งมัน นะนี่แหละ ตัวนี้มันนะครับ
ก็คือลุงให้สองหลัก
อืมหลักสองกับหลักเจ็ด
อ๋อคือคือเน้นสองหลักคือหลักสองกับหลักเจ็ด
ครับ
นะครับ
สองหลัก
อ๋อจะเป็นลักษณะนี้
แต่ลุงมักไปสองเจ็ดสองแปดสองเก้า
อ่ะ อ๋อติดสอง
อืมครับศูนย์สอง
ครับตามสูตรเลยไหมลุง
ตามสูตร
อ่าอ่า ท่านผู้ชมลองคิดพิจารณาดูครับเราเป็นแค่แนวทางเนาะลุงใจเนาะ อ่า
เป็นแค่แนวทางนะครับ
อ่า
บางที่มันก็เข้ามาหลายงวดมันอาจจะผิดก็ได้
อ่า